หัวข้อถัดไปค่ะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างมวลและโมล ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนั้นเองเนี่ยเราก็เรียกมันว่ามวลโมเลกุล นักศึกษาเรียนมาตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วนะคะว่ามวลโมเลกุลของสารโมเลกุลใดๆก็ตามเนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากการเอาที่เอามวลอะตอมของแต่ละสารที่เป็นประกอบเป็นโมเลกุลเนี่ยมารวมกัน และนิยามของน้ำหนักโมเลกุลหรือมวลโมเลกุลเนี่ยก็คือความหมายว่าเราต้องหาว่าสารตัวนั้นมีมวลเป็นกรัมเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องรู้ว่ามีจำนวนโมลเนี่ยอยู่กี่โมล เราก็จะได้ว่าถ้าเราอยากจะหาน้ำหนักโมเลกุล เราก็แค่เอาจำนวนมวลเนี่ยหารด้วยจำนวนโมลนะคะ มันก็จะได้ออกมากลายเป็นน้ำหนักโมเลกุล งั้นทำนองเดียวกัน นิยามของน้ำหนักโมเลกุลตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมวลส่วนโมลเนี่ยมันจึงสามารถบอกได้ว่าน้ำหนักโมเลกุลถ้าเราจะเขียนหน่วยของมัน มันก็คือหมายความว่าน้ำหนักที่เป็นมวลเมื่อเทียบกับจำนวนโมล หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นหน่วยของ เอส ไอ น้ำหนักโมเลกุลเราก็จะมีหน่วยกลายเป็นกรัมต่อโมล หรือเราอาจจะเคยเห็นที่เป็นกิโลกรัมต่อกิโลโมล แต่ตอนนี้นักศึกษาเรียนระบบอังกฤษแล้ว มันก็จะสามารถเขียนเป็นปอนด์ต่อปอนด์โมลก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราได้เห็นกัน งั้นถ้าเกิดจะมาอธิบายให้มันชัดเจนขึ้น เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามีสูตรโมเลกุลขึ้นมาสักตัวหนึ่ง เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ที่เราสามารถคำนวณได้ว่าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมีมวลโมเลกุลเกิดจากมวลอะตอมของคาร์บอน สิบสอง บวกออกซิเจนอีก สิบหก ก็จะได้ว่ามันมีมวลโมเลกุลเท่ากับ ยี่สิบแปด เพียงแต่ ยี่สิบแปด ตัวเนี้ยเราสามารถแปลความหมายมันได้ว่า งั้นถ้าคาร์บอนมอนอกไซด์ หนึ่ง โมล หรือบางทีไอ้หนึ่งโมลตัวเนี้ยมันเขียนย่อมาจากคำว่ากรัมโมลนะคะ คาร์บอนมอนอกไซด์ หนึ่ง โมลเนี่ยก็คือเปรียบเทียบแล้วมันก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์ ยี่สิบแปด กรัม หรือถ้าเรามองระบบอังกฤษคาร์บอนมอนอกไซด์ หนึ่ง ปอนด์โมล ก็คือจะมีคาร์บอนมอนอกไซด์ ยี่สิบแปด ปอนด์โมล หรือ pound mass ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์ หนึ่ง กิโลกรัมโมล หรือกิโลโมล ก็จะหมายถึงคาร์บอนมอนอกไซด์จำนวน ยี่สิบแปด กิโลกรัม การเขียนแบบนี้อาจจะทำให้ดูแล้วไม่รู้จะทำคำนวณได้ยังไง อาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นอีกหน่อยเนี่ยถ้าเรารู้ว่าสารใดๆก็ตามเนี่ยมีมวลโมเลกุลเนี่ยตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยเราต้องสามารถระบุหน่วยของมันได้ เช่นถ้าบอกว่ามวลโมเลกุลของคาร์บอนมอนอกไซด์เท่ากับ ยี่สิบแปด เราก็ต้องหมายความว่ามันคือมีคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ ยี่สิบแปด กรัม ถ้าเทียบแล้วคือว่ามันก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์ หนึ่ง โมลนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเขียนคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เราก็ต้องเข้าใจเองว่าเราสามารถเขียนได้ว่ามันคือ ยี่สิบแปด กรัมต่อโมล แต่กรัมในที่นี้เราก็ต้องรู้ว่ามันคือกรัมของคาร์บอนมอนอกไซด์ แต่เขียนให้มันง่ายขึ้นว่าเป็นหน่วยของมัน โดยที่ไม่ได้บอกบอกว่าไอ้กรัมตัวนี้คือกรัมของคาร์บอนมอนอกไซด์และโมลตัวนี้คือโมลของคาร์บอนมอนอกไซด์ หรือนักศึกษาจะเขียนได้ว่ามันคือหมายถึง ยี่สิบแปด กิโลกรัม คือต่อกิโลโมลในที่นี้คือกิโลกรัมของคาร์บอนมอนอกไซด์ กิโลโมลก็คือกิโลโมลของคาร์บอนมอนอกไซด์ หรือเขียนอีกแบบได้คือ ยี่สิบแแปด ปอนด์มวล ต่อ ปอนด์โมล ก็อย่างที่บอกค่ะ แล้วแต่จะเขียน และจะย้ำเสมอนะว่า หลังจากนี้เป็นต้นไป หลังจากผ่านบทนี้ไปเนี่ย ไอ้หน่วยที่เป็นระบบอังกฤษแบบนี้ เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกตามในโจทย์แล้วเนี่ย แต่อาจจะมีบางข้อที่โผล่ขึ้นมาเพื่อจะเป็นการทบทวนบ้าง เพราะหลักๆเราใช้ เอส ไอ แต่อาจารย์จำเป็นต้องพูดตรงนี้ให้เราฟัง เพราะว่าเผื่อเราไปอ่านใน text แล้ว textbook บางเล่มเนี่ย เขาใช้ระบบนี้อยู่จะได้แปลงเป็นนะคะ อ่ะสรุปง่ายๆก็คือเรารู้แล้วว่ามวลโมเลกุลเนี่ยสามารถเขียนหน่วยได้เป็นตามที่อาจารย์บอก หรืออีกอันหนึ่งที่เราเคยเรียนเรื่องของตัว conversion factor ที่เรามีตัวเลขที่อาจารย์บอกไปครั้งที่แล้วแล้วว่าตัวเลขที่เราจะจำได้ใช้บ่อยๆ เช่น สี่ห้าสี่ กรัมต่อปอนด์มวล ตัวเลขตัวนี้ สี่ห้าสี่ กรัมต่อปอนด์มวลเนี่ย นักศึกษาก็สามารถใช้เป็น conversion ที่แปลงระหว่างโมลและปอนด์โมลได้เช่นเดียวกัน คือตัวเลขเดียวกันเลย หรือที่เราเคยใช้ หนึ่งร้อย กรัมเทียบกับ หนึ่ง กิโลกรัม เราก็ใช้ เอ้ย โทษทีค่ะ หนึ่งพัน กรัมเทียบกับ หนึ่ง กิโลกรัม เราก็สามารถใช้ว่า หนึ่งพัน มวลก็เท่ากับ หนึ่ง กิโลโมลได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เราลองมาดูโจทย์นิดนึงนะคะ ซึ่งโจทย์ตัวนี้เองเนี่ย เขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมวลและโมล โจทย์ข้อแรกบอกว่า จงหาปอนด์โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน สองจุดศูนย์ศูนย์ ปอนด์นะคะ งั้นจากตรงนี้เนี่ย มันก็คือเริ่มต้นด้วย จำนวนมวลของคาร์บอนมอนอกไซด์ แต่เราต้องการหาจำนวนปอนด์โมลใช่ไหมคะ เป็นหน่วยเป็นปอนด์โมล งั้น conversion factor บอกว่าตัวที่เราจะเอามาหารก็คือต้องหารด้วยปอนด์มวล และคูณด้วยปอนด์โมล แต่ตัวเลขข้างหน้านี้จะใช้อะไร ก็คือต้องดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างปอนด์มวลกับปอนด์โมลเนี่ยของโซเดียมไฮดรอกไซด์มันคืออะไร แล้วเราก็พบว่ามวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ก็คือโซเดียมก็เป็น ยี่สิบสาม ออกซิเจนอีก สิบหก ไฮโดรเจนอีกหนึ่ง รวมเป็น สี่สิบ ซึ่งตัวเลข สี่สิบ ตัวเนี้ย ถ้าจะให้กระจายกระจายเนี่ย มันก็หมายความว่าเราเขียนได้เป็น สี่สิบ กรัมต่อโมลก็ได้ อันนี้ก็จะคุ้นหน่อย แต่โจทย์ข้อนี้ก็เออเขาถามหาปอนด์โมลไง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถเขียนเป็นความหมายได้ว่ามันคือเท่ากับ สี่สิบ ปอนด์มวลต่อปอนด์โมล ก็งั้นตัวเลข conversion ตัวนี้แหละ ก็จะเป็นตัวที่เราเอามาใช้ จึงหมายความว่า สี่สิบ จึงเอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เพราะฉะนั้นหน่วยก็จะตัดกันระหว่างปอนด์โมลกับปอนด์โมล หน่วยที่ได้ออกมาก็เป็นปอนด์โมลนะคะ และตัวเลขก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปอนด์โมลค่ะ อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าจงหาจำนวนโมลจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ปอนด์มวลหรือปอนด์นะคะ เราก็รู้ว่าอ๋อจะหาโมลเนี่ยนะได้ เราก็รู้แล้วเมื่อกี้ว่าเรามีความสัมพันธ์จากมวลโมเลกุลว่ามันคือ สี่สิบ กรัมต่อโมล งั้นก่อนที่มันจะกลายมาเป็นโมล ก็แสดงว่าต้องหาหน่วยที่เป็นกรัมให้ได้ก่อน ดังนั้น conversion ตัวแรกที่เอามาคูณในข้อนี้ก็คือ เราก็เลยทำการเปลี่ยนปอนด์มวลให้กลายเป็นกรัม conversion factor พอคูณเสร็จเรียบร้อยตัวเลข สี่ห้าสี่ จึงอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นปอนด์มวลก็ตัดปอนด์มวลได้หน่วยเป็นกรัม คราวนี้คือกรัมเนี่ยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นโมลคือเราก็ต้องเอากรัมไปข้างล่าง เอาโมลไปข้างบน แล้วกรัมก็ตัดกรัม สุดท้ายเราก็จะหน่วยออกมาเป็นโมลแล้ว ตัวเลขมาคูณมาหารกันคำตอบคือ ยี่สิบสองจุดเจ็ด โมล หรืออีกตัวอย่างหนึ่งอาจารย์ก็เขียนเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเราสามารถใช้ conversion อีกแบบหนึ่งก็ได้ ก็ไปดูเอาเพิ่มเอา อ่ะ งั้นตัวอย่างข้อสามกลับไปดูเองเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะเป็นความที่คล้ายๆกัน คราวนี้ในตัวอย่าง สองจุดห้า เนี่ย ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าที่ต้องเอามาสอนตรงนี้ให้เนี่ย จริงๆตอนอธิบายแล้วมันจะดูเหมือนก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอาจารย์ จริงๆก็เทียบกับยางก็ได้ แต่จะบอกว่าเดี๋ยวพอตอนประมาณคาบที่เป็นเรื่องของการดุลมวลสารกรณีที่มีปฏิกิริยาเคมีเนี่ย อันนั้นน่ะอาจารย์จะเอาตัวนี้มาใช้ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยก็อย่ามางงกันว่าทำไมอาจารย์คูณกันได้ไวขนาดนี้ สุดท้ายพอตอนจะทำ balance ทำตัวที่มันมีปริมาณสารสัมพันธ์ conversion ตัวนี้มาจากไหน อาจารย์บอกกันไว้ก่อนว่าเรามาสอนตั้งแต่ตรงนี้ให้เราเข้าใจ ถึงตอนนั้นถ้าเราจำไม่ได้อาจารย์จะบอกว่าย้อนกลับมาดูตัวอย่าง สองจุดห้า ในหนังสือนะคะ อ่ะ งั้นเรามาดูตัวอย่างข้อนี้กัน ตัวอย่างข้อนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าให้แปลงหมวดมวลนะคะ แปลงหน่วยนะคะ ระหว่างคาร์บอนมอนอกคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อย กรัม โดยมีการใจดีด้วยระบุ molecular weight มาให้ว่าคือ สี่สิบสี่ ซึ่งจากตัวนี้เองเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ สี่สิบสี่ ตัวเนี้ยถ้าแปลงความหมายมันสามารถเขียนหน่วยได้หลายแบบมาก เช่นมันคือ สี่สิบสี่ กรัมต่อโมล มันคือ สี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อกิโลโมล หรือมันคือ สี่สิบสี่ ปอนด์ mass ต่อปอนด์โมล ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ตัวไหน แต่อย่างข้อนี้เราก็จะเห็นแล้วถ้าเป็นอาจารย์นะ อาจารย์ก็จะเลือกใช้หน่วยที่เป็นกรัมต่อโมล ถามเพราะอะไร ก็คาร์บอนไดออกไซด์เขาให้มาจำนวนเป็นกรัมไง ใช่ไหม งั้นเราก็ควรจะใช้ conversion ที่เป็นหน่วยนี้ในการที่จะคำนวณนะคะ อ่ะ งั้นข้อแรก simple ก่อน ข้อแรกเขาถามว่าให้คาร์บอนไดออกไซด์มาร้อยกรัม จงหาโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ simple มาก งั้นเพราะฉะนั้นตัวที่เราเอามาหารก็คือต้องหารด้วยกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วคูณด้วยโมลคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งตัวเลข สี่สิบสี่ จึงเอาไว้ข้างล่างนะคะ หน่วยตัดกันกรัมตัดกรัมนะคะ สุดท้ายได้ออกมาเป็นโมลคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวเลขคำตอบได้แล้ว อันนี้ไม่มีอะไร ข้อสองอีกสักนิดนึงก็จะคล้ายกับข้อเมื่อกี้คือแทนที่ให้เป็นกรัมมาจะถามหาแค่โมลดันถามหาปอนด์โมลอ่านะคะจริงๆตัวนี้ตกไปนิดนึงนะต้องเขียนเพิ่มด้วยค่ะว่าเป็นปอนด์โมลของคาร์บอนไดออกไซด์นะอ่าโจทย์พิมพ์ตกไปนิดนึงนะคะอ่ะงั้นจากตรงนี้เองเนี่ย เราก็พบว่าถ้าจะหาปอนด์โมลของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไอ้ข้อหนึ่งเมื่อกี้มันได้โมลของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วนี่ถ้าเอาคำตอบตัวนี้มาแล้วใช้ conversion ที่แปลงระหว่างโมลกับปอนด์โมลซึ่งก็คือตัวเลขคือสี่ห้าสี่ที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้มันก็จะสามารถตัดกันแล้วก็ได้คำตอบออกมาเป็นปอนด์โมลเลยได้ก็คือเอาคำตอบข้อหนึ่งมาหาคำตอบข้อสองนะคะอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับบทที่จะใช้ตอนปริมาณสารสัมพันธ์กรณีที่มีปฏิกิริยาแต่หลังจากนี้ค่ะอาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาที่ทำปฏิกิริยาเคมีหรือปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่ได้ดูเพียงแค่ในเรื่องของจำนวนโมลโมเลกุลแต่มันจะมีการดุลอะตอมด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นสนุกกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นคือเมื่อเราให้มวลของสารมาแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็อยากจะหาจำนวนโมลอะตอมของคาร์บอนบางครั้งก็อยากจะหาโมลอะตอมของออกซิเจนหรือบางครั้งก็อยากจะหาโมลโมเลกุลของออกซิเจนซึ่งจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้ววิธีคำนวณจะทำได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องมากลับมานึกถึงตอนม.ปลายก่อนนะคะว่าตอนม.ปลายตอนที่เรารู้ว่าถ้าเรามองคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยหนึ่งโมเลกุลหรือหนึ่งโมลโมเลกุลเราก็จะรู้ว่ามันจะประกอบด้วยคาร์บอนเนี่ยหนึ่งโมลอะตอมถูกไหม แล้วก็จะรู้ว่ามันประกอบด้วยออกซิเจนอะตอมเนี่ยอีกสองอะตอมหรือถ้ามองเป็นโมลก็เป็นโมลอะตอมแต่ถ้าเรามองว่าแล้วมันประกอบด้วยออกซิเจนโมเลกุลกี่โมเลกุลเราก็จะตอบได้ว่ามันประกอบด้วยออกซิเจนโมเลกุลหนึ่งโมเลกุลเท่านั้นนะคะอ่างั้นเริ่มต้นจากคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมเลกุล แล้วเราก็จะได้คำตอบที่เรารู้ตอนม.ปลายมาแล้วเป็นแบบที่อาจารย์เขียนให้ อ่าจะเป็นโมเลกุลเป็นโมลโมเลกุลมันก็มีความสัมพันธ์กันเนาะอันนี้เราก็เรียนมาตอนม.ปลายแล้ว แต่คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ข้อสามเขาบอกว่าเขาอยากจะหาตัวที่เป็นโมลอะตอมคาร์บอนเมื่อกี้เราบอกแล้วไงความสัมพันธ์แสดงว่าหนึ่งโมลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์มันจะประกอบด้วยหนึ่งโมลอะตอมคาร์บอน งั้นคำว่าหนึ่งโมลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์มันมีคาร์บอนอยู่หนึ่งโมลอะตอมเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคำว่า equivalent value และ equivalent value เนี่ยก็คือมันสามารถเอาตัวนี้มาใช้เป็น conversion factor ได้เราก็เลยพูดได้ว่าหนึ่งโมลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเทียบแล้วมันจะมีอยู่หนึ่งโมลอะตอมของคาร์บอนก็เลยเป็น conversion factor ตัวนี้แล้วพอเป็น conversion factor ตัวนี้โมลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะตัดกันแล้วหน่วยก็จะเหลือโมลโมเลกุลคาร์บอนคำตอบก็จะได้เป็นตัวนี้ เขียนนะคะ ก่อนจะอาจารย์เฉลยข้อสี่ข้อห้านะคะอ่ะข้อสี่ก่อนแล้วกันเนาะข้อสี่ย่อย ก็จะเป็น concept เดียวกัน แต่ concept ตัวนี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่า เราอยากจะหาโมลอะตอมของออกซิเจน งั้นโมลอะตอมออกซิเจนก็ต้องรู้ว่าตัว conversion ที่จะเอามาใช้คือคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลโมเลกุล จะมีอยู่สองโมลอะตอมคาร์บอน เพราะฉะนั้นตัว conversion factor จึงกลายเป็นแบบนี้ แล้วคำตอบก็เลยได้ว่า งั้นจาก สองจุดสองเจ็ดสาม โมลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์ มันก็จะมีอยู่ สี่จุดห้าสี่หก โมลอะตอมออกซิเจน มาดูข้อห้านะคะ ว่าพอถามหาเป็นโมลอะตอมออกซิเจน กับถามหาเป็นโมลโมเลกุลออกซิเจนมันต่างกันไหม กลับมาดูที่รูปนี้มันคือต่าง เพราะหนึ่งโมลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์มันจะมีอยู่แค่หนึ่งโมลโมเลกุลของออกซิเจน ดังนั้น conversion factor มันจึงกลายเป็นหนึ่งโมลออกซิเจน เทียบกับหนึ่งโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ งั้นคำตอบเราก็จะได้คำตอบข้อห้ากับข้อสี่ต่างกันนะคะ เพราะตัวนี้คือโมลอะตอม ตัวนี้คือโมลโมเลกุล แต่เราก็จะรู้ว่าปกติแล้วหนึ่งโมลโมเลกุลของออกซิเจน มันก็จะมีอยู่เท่ากับสองโมลอะตอมของออกซิเจน นะคะ ซึ่งไอตัวเนี้ยนะคะ ถ้าเราเอามันไปใช้เป็น conversion ในการแปลงตัวบนนี้ใช้ข้อสี่ให้มันเป็นข้อห้า เราก็จะได้บอกได้ว่า งั้นถ้าครูเขียนใหม่จากข้อสี่เมื่อกี้นี้ เราอยากจะบอกว่าเราไม่อยากจะใช้คำตอบจากข้อสามในการหาตัวนี้นะ แต่เราอยากจะใช้คำตอบจากข้อสี่ เพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบข้อห้าได้จาก สี่ ห้า สี่ หก โมลออกซิเจน แล้ว conversion factor ที่เอามาใช้ก็คือหารด้วยโมลอะตอมออกซิเจน แล้วคูณด้วยโมลโมเลกุลออกซิเจน ตัวเลขก็จะกลายไปข้างบนหนึ่งข้างล่างสอง พอโมลออกซิเจนอะตอมตัดกันนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมานะ ก็คือเท่ากับ สี่ ห้า สี่จุดห้าสี่หก หารสอง ก็คำตอบก็เท่ากับ สองจุดสองเจ็ดสาม นะคะ โมลของออกซิเจนโมเลกุล ซึ่งก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะทำด้วยวิธีไหน คำตอบก็ต้องเท่า อ่ะ เรียบร้อย งั้นเข้าใจแล้วนะคะว่าอีกหน่อยพอเจอว่าถามหาเป็นโมลอะตอม ถามหาเป็นโมลโมเลกุลก็ต้องตั้งสติก่อนว่าตกลงกี่โมลอะตอม ตกลงกี่โมลโมเลกุล อ่ะ ส่วนในข้อหกนะคะ ข้อหกก็จะเห็นว่าเขาก็จะให้คำถามถามว่าจงหาจำนวนกรัมของออกซิเจนซิ เมื่อจะหาจำนวนกรัมของออกซิเจน งั้นจากตัวนี้เองในเมื่อคำตอบของข้อที่สี่ เราได้เป็นจำนวนโมลอะตอมของออกซิเจนมาแล้ว เราก็เอาคำตอบข้อสี่เนี่ยมาใช้ในการหาจำนวนกรัมของออกซิเจนอะตอม แล้วเราก็พบว่าหนึ่งโมลอะตอมออกซิเจนมันมีอยู่สิบหกกรัมออกซิเจน อ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น conversion factor ตัวนี้ตัดกันคำตอบก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด กรัมของออกซิเจนอะตอม แต่ในขณะที่ข้อเจ็ด อ่ะ เรามาดูค่ะ ข้อเจ็ด เราจะเห็นว่าข้อเจ็ดเนี่ยเขาหาจำนวนกรัมของออกซิเจนโมเลกุล งั้นข้อเจ็ดก็เลยใช้คำตอบจากข้อที่ห้า ที่เรารู้จำนวนโมลของออกซิเจนโมเลกุลแล้ว แล้ว conversion factor ที่ใช้ เราก็เลยใช้สัดส่วนหรือ conversion ระหว่าง หนึ่ง โมลโมเลกุลออกซิเจน เทียบแล้วมันจะเท่ากับ สามสิบสอง กรัมของออกซิเจนโมเลกุล ตัวนี้คือมวลโมเลกุลของออกซิเจนโมเลกุลถูกไหมคะ และพอตัดกันเสร็จแล้วปุ๊บ คำตอบที่ได้ก็จะได้ว่าเท่ากับ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด กรัมของโมเลกุลออกซิเจน เห็นความแตกต่างไหม ว่าพอเป็นมวลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมวลของออกซิเจนโมเลกุลหรือออกซิเจนอะตอมเนี่ย ตัวเลขมันจะเท่ากัน เพราะมันคือมวลค่ะ ไม่ใช่โมลนะ มวลมันไม่เท่า เพราะว่าอันนี้คือโมลอะตอม ตัวนี้คือโมลโมเลกุล อ่ะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจมันเนาะ แต่ว่าประเด็นคือเวลาถามคำข้อสอบเนี่ย มันคงไม่ถามตรงๆแบบนี้ แต่มันจะเอาเรื่องนี้มาใช้ ส่วนข้อเจ็ดเนี่ย คือเราจะเห็นว่า งั้นถ้าเกิดสมมุติว่าครูไม่มีข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด แล้วคำถามจากโจทย์ข้อนี้เกิดสมมุติเริ่มจากการถามนะคะ อีกแบบหนึ่งนะ โดยคำถามที่ถามเนี่ย เอาตามนี้เลย แต่บอกว่า งั้นลองหาซิว่าถ้าเรามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ร้อยกรัม จงหาซิว่ามันจะมีออกซิเจนเนี่ยอยู่กี่กรัม เกิดมาถามที่ข้อนี้เลย คำถามคือจะทำยังไง จาก concept เมื่อกี้ เราก็คือถ้าถ้าไล่ตาม step เราก็บอกว่า เอ้า งั้นถ้าอยากจะได้ออกซิเจนที่เป็นกรัม ก็แสดงว่าเราต้องหาออกซิเจนที่เป็นโมลได้ก่อน แล้วจะหาออกซิเจนที่เป็นโมล ก็ใช้ความสัมพันธ์ว่าออกซิเจนหนึ่งโมลโมเลกุล มันเกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลโมเลกุล ก็ใช้ conversion factor ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างออกซิเจนโมเลกุลกับคาร์บอนไดออกไซด์โมเลกุล แต่โจทย์ไม่ได้ให้มาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นโมลนี่นา เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้มวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์มาเปลี่ยนตัวเนี้ยให้กลายเป็นโมลก่อน มันก็เลยออกมาเป็นเฉลยเหมือนด้านล่างตัวนี้นะคะ concept ก็คือค่อยๆเปลี่ยนจาก หนึ่ง เริ่มต้นที่การที่เอามวลโมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์มาเปลี่ยนจากตัวกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นโมลคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนจากโมลคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นโมลออกซิเจน โดยการที่ใช้ conversion factor ความสัมพันธ์ระหว่าง หนึ่ง โมลคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ หนึ่ง โมลออกซิเจน แล้ว สอง ตัวนี้ก็ตัดกันนะคะ ตัดหมดแล้ว แล้วหลังจากนั้นสุดท้ายถึงค่อยเปลี่ยนโมลออกซิเจนให้กลายเป็นกรัมของออกซิเจนอีกทีหนึ่ง คำตอบก็เลยเป็นตัวนี้ ดูแล้วก็ไม่ได้จะยากอะไร แต่เวลาที่ครูทำในอนาคตตอนที่เราเรียนเรื่อง material balance ที่มีปฏิกิริยา จากตรงนี้ที่ทำครูจะไม่ทำแบบนี้นะ แต่ครูจะทำแค่นี้แล้วคำตอบก็เท่ากัน คำถามคือแล้วไอ้ทำแค่นี้ไอเดียมันมาจากไหนเหรออาจารย์ อาจารย์ลองมานั่งเขียนตรงนี้ให้ดูนะคะ เมื่อกี้เนี้ยในส่วนที่อาจารย์เขียนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย มันคือ conversion factor ที่เป็นการเทียบระหว่างโมลอะตอมและโมลโมเลกุล แต่ถ้าเรามามองอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ งั้นถ้าเกิดอาจารย์ไม่มองเป็นโมลล่ะ อาจารย์มองเป็นมวลล่ะ แสดงว่า concept ตัวเนี้ย เราจะพูดได้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัมเนี่ย ถ้ามองแล้วมันก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอนอยู่ สิบสอง กรัม ไม่มีใครเถียงจริงค่ะ เพราะหนึ่งโมลอะตอมมันคือมีอยู่ สิบสอง กรัม แล้วก็มีออกซิเจนเนี่ยอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง กรัม ถูกไหม จะเป็นออกซิเจนโมเลกุลหรือออกซิเจนอะตอม มันก็จะมีอยู่ สามสิบสอง กรัมเช่นเดียวกัน ก็คือที่เขียนไปแล้วเมื่อกี้ ไอตัวนี้แหละค่ะ โจทย์เมื่อกี้นี้เราก็จะใช้สองตัวเนี้ยเป็นความ equivalent กันว่าคาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัมเนี่ย มันจะประกอบด้วยออกซิเจนอยู่ สามสิบสอง กรัม เพราะนั้นจากโจทย์ที่ให้มาบอกจงเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ ร้อย กรัม ให้กลายเป็นออกซิเจนที่ว่ามีกี่กรัม เราก็เลยใช้ conversion factor ความสัมพันธ์ที่ระหว่าง สามสิบสอง กรัมออกซิเจน เทียบได้เท่ากับ สี่สิบสี่ กรัมคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วเอากรัมคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ข้างล่างเพื่อให้กรัมคาร์บอนไดออกไซด์มันตัดกัน แล้วก็เหลือหน่วยเป็นกรัมออกซิเจน สุดท้ายถ้าเอาตัวเลข ร้อยคูณสามสิบสอง หาร สี่สิบสี่ คำตอบจะได้ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด เท่ากันกับคำวิธีเมื่อกี้เลยนะคะ ก็บอกไว้ก่อนนะ สอนไว้ก่อน แล้วตอนที่จะเป็นคำนวณเรื่องการที่มันเกิดปฏิกิริยา ครูจะเอาตัวนี้มาใช้ ใครจำไม่ได้ก็กลับมาย้อนดูตัวอย่างข้อนี้เอานะคะ